สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ มาดูช่างค่ะกำลังใส่รางน้ำฝนนะคะ มาดูกันค่ะ
อ๋อนั่นแหละมันรถล้างไว้ในอย่างนี้
นี่ค่ะ
ไปว่าเก็บทุกอย่างเลยมันเก็บ มันยังว่าเดี๋ยวเก็บอย่าง เก็บอย่างขาย
อ๋อใส่แล้วนะคะอันแรก
ทีนี้เอาลงทีนี้
ตอนกันไกลให้เขาตัดอันนั้นได้เหรอเอา
อ๋ออันนี้เขาเรียกว่ารางน้ำนะคะ จะใช้ท่อ พี วี ซี นะคะใส่
มันได้เกินนั้นอยู่
เอาเป็นเส้นเป็นเส้นมาตามที่เลยล็อกไว้อันนี้นะ
เออมันติดตามให้แล้วก็เอามาเอามาหมดเนอะติดมากับก็ติดได้ต่ออยู่
โอ้ยจ้ะ ลืมตา ไอ้หนึ่งพระอาทิตย์เลยแล้ว ไม่ไม่ซื้อเขาลูกนั่นเลยดิ ลูกข้างหลัง
อันนี้ยาวยาวอยู่นะคะโน่นค่ะ ข้างหลังก็ใส่แล้วนะคะรางน้ำ อันนี้จะมาใส่ข้างหน้านะคะ เพื่อมาให้เอ่อ ฝนที่ตกมันก็จะ ไหลไปลงตรงนู้นนะคะ เพิ่งกำลังมัดกันอยู่จ้า
ไม่เท่อีกแบบเลยเจรางานแบบนี้ ไม่เคยเห็นเลย
ไม่เคยเห็นรางน้ำแบบนี้บ่
ทำบ้านอะไรงานเคยเห็นไม่เคยเห็นเลย
เพิ่งเคยเห็นนะ น้องบอกว่าเพิ่งเคยเห็นรางน้ำแบบนี้ <laughs>
คนตอนนี้
ไอ้ผู้ใหญ่ก็เพิ่งเห็นแต่ว่าเขาทำแบบครึ่งนะอันนี้แบบ เป็นท่อแล้วเนาะ
เท่ดีแบบ
อันนี้ทนกว่าสังกะสีบ่พ่อผู้ใหญ่ โอ้ คือบ่เห็นฮอดเจ้าสาเบิ่ง นี่พ่อผู้ใหญ่อยู่ตรงนี้พ่อผู้ใหญ่บอกว่าทนกว่าสังกะสีนะ นี่จ้าเราดูนะคะทำรางน้ำนะคะ เอฟ ซี ก็เอาไปทำกันบ้างนะคะ ใช้ท่อ พี วี ซี นะคะทำ เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นนะคะมันไม่เห็นและมันอยู่ใกล้แบบนี้นะ
ดูมาก
ไปนู่นป่ะ ค่ะค่ะค่ะ เดี๋ยวแม่ผู้ใหญ่มาอยู่ฝั่งนี้ดีกว่านะคะ นี่ ก็จะทำแบบนี้ค่ะ อันนี้เขาเรียกว่ารางน้ำนะคะ แต่ว่าใช้ท่อ พี วี ซี นะคะทำมันจะทนกว่าแบบ ใช้สังกะสีนะคะ ข้างหลังทำเสร็จแล้วนะคะ ข้างหลังส่วนทางนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เราจะใช้เขาเรียกว่า รางน้ำเนาะค่ะ ช่างก็กำลังทำนะคะ หลังจากทำรางน้ำแล้วก็จะเอาดินทรายอยู่ข้างล่างนี้นะคะ เข้าไปอยู่ในคานนะคะเนาะเข้าไปเท เกลี่ยดินให้เป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็ค่อยเทพื้นเนาะค่ะ
ไอ้นี่แม่ดินมันไว้เรื่องเรื่อง มือซึ่งน็อตพร้อมทำ เออมาซึ่งน็อตอากาศติดกัน มันมุนครับจังน้อยมันก็สวย มันเห็นเห็นสวยผมได้มัน
ทำให้สวยด้วยนะช่างบอก <laughs>
นี่น้อย แค่คือมาแค่งานที่ได้ช่วยเรา เพราะพยา
นี่ค่ะ เรามาดูแบบน้อยนะคะ แบบเล็กย่อลงมาค่ะ แต่ไม่ชัดต้องให้ เอฟ ซี ดูแบบ ใกล้ๆเนาะนี่ ขยับเข้ามาอีกนิดนึง
แน่ๆเข้าไปมันจุกกันล้วน ล้วนทั้งสักลากเลย
นี่ค่ะนี่นะคะ
แล้วตอนนี้เวลาที่ทำที่พื้น เรียกให้เขาเลยนะฟังไป
นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะนะ อันนี้ก็จะเป็นกองทรายนะคะเนาะ นี่ค่ะ ใกล้ๆเลยนะคะ มาใกล้ๆ อันนี้ก็เสร็จจากตรงนี้แล้วก็จะเอาดินนี่บ่พี่เข้าใน ดินทรายบ่ เดี๋ยวเราไปดูตรงที่คานเนาะค่ะเนาะ คานใหญ่มากเลยนะคะ นี่แล้วก็จะต่อไหมพี่เอาลงตรงนี้เลยใช่ไหมน้ำ
มันก็ได้ไปหลังคานี่
อ๋อ มันไม่ไหลไปหลังคาแล้ว มันก็จะมาลงตรงนี้เลย
ลงตรงนั้น ลงตรงนี้ก็ได้เนี่ย
จะ จะต่อไปอีกบอก
แล้วจึงค่อยต่อท่อลงมา
อืมแล้วค่อยต่อท่อลงมาเนาะค่ะ นี่ค่ะท้องฟ้าวันนี้นะคะ โอ้ยโปร่งใสมากเลยค่ะ แต่ว่าไม่แดดนะคะวันนี้
เอ็ดเลยครับฝนจะกำลังจะมา
ฝนกำลังจะมาฉลองลองดูเนาะ <laughs> คึมๆแล้วนะคะคึมๆมาแล้ว
แต่ถ้าเบิ่งตัวนั้นมันแห้งแล้วจังโตว่ากับ
พ่อผู้ใหญ่บอกว่ารอดูนะคะ ว่ามันแรงไหมแล้วจะค่อยต่ออีก
เออ
มันก็ไม่แรงเท่าไหร่หรอกเนาะ
ตัวตัวท้ายพุ่นละ
อ๋อตัวท้ายถ้ามันแรงก็ได้ต่อแล้วเนาะ
ก็บองไปตามหลังคาเฮือนแล้วก็ไปโจกลงหันไปจังบ่ผัดพุ่งไปเฮือนเรา
แมน
ผมมันสปังไปเอาอย่างไรก็ได้มันต่ำมาแล้ว
เอาไปลงข้างหลังบ่เนาะ
ตัวนี้ยิง ยังไม่ยิงจากโต๊ะ
ถ้าพ่อจะใส่ละแนงใส่ขึ้นข้างบนใช่ไหม
โต๊ะของงอนั่นล่ะ ขายออก
มันขึ้นเอาขึ้นได้ไหมแบบนี้
แล้วแต่เฮา
บอกแล้วแต่เราเหรอ
มาติดสายไฟเหรอมะ
ติดติด
มันตบมันมุนเข้ายังไม่ได้มุนเข้าเลย
ต้องมาเป็นข้างล่าง ต้องเป็นข้างล่างถ้าจะทำ
อ้าว เป็นอะไร
เอาซุกไว้ตึกไว้เดี๋ยวคนตีได้บ่เอาเทิงบ่ได้เอาเล็กก็ได้ก็ได้ปั๊บปั๊บปั๊บมา เอาเข้าไว้เยอะตีตัวนะ เอามาสีตรงๆแล้วก็ได้แล้วแจ็คมันวนลงมาสีตรงๆก็ได้
ยังไม่เสร็จนะคะช่างก็ทำอยู่จ้า
เนี่ยที่ไล่ต่อล่างเอา
บอลมา
ไม่ยิงไม่เข้าเลยเนี่ย
บอลเอาหน้าหม้อบอลแน่เอา
เอา
หมุนหมุนเอาก็ได้น่ะนะ
เข้าแล้ว
อะ
เดี๋ยวยิงให้แน่น
เดี๋ยวเราลงมาถึงได้
หมุนให้มันตรงๆ เออขนาดมันตรงๆมา
นี่ได้เอาบอลพอเอาเถอะจากนั้น
เราได้แล้วนั่น
เออ
อีกหน่อยนึงอีก
ครบ
เออพอพอพอ
นี่นะคะ
คือร้อน
อันนี้เขาเรียกว่าทำรางน้ำนะคะใช้ท่อ พี วี ซี นะคะช่างทำแล้วค่ะเรียบร้อยนะคะ
เฮ้ย
ช่องแม่ออฟกกอกนะคะต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งช่วยดูคลิปนี้ให้ด้วยนะคะสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวยากมันดอก